รุ่น Verticus สี่ห้าศูนย์ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้งานเครื่องอัดอากาศนะครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นจะเริ่มจากการแนะนำส่วนประกอบของเครื่องก่อนครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากตัวนี้ครับผม เป็นตัว B ไวรัสครับ มันจะทำหน้าที่กรองอากาศครับผม แล้วก็ฆ่าเชื้อด้วย ยู วี ครับผม ตรงนี้จะเป็นตัวกรองครับผม มันจะสร้างเป็นความร้อนครับผมฆ่าเชื้อ
ตัวกรองอากาศ ฆ่าเชื้อ ยู วี
เสร็จแล้วพออากาศเข้าไปปุ๊บ มันก็จะเข้าไปตามท่อครับผม แล้วก็มาที่เครื่องของเรา
อ๋อ
ตรงนี้ก็เป็นกรองอีกชั้นหนึ่งครับผมกรองเหมือนกัน
ตามไปตามไปตามไปดูตามไปดู
เหมือนกับตัวนี้ เป็นกรองเหมือนกันครับ เดี๋ยวให้พี่เขาแกะ มันจะเป็นฟิลเตอร์อยู่ข้างในครับ
เข้ามาที่
อ่าสื่อมวลชนระหว่างนี้
ผม
เข้ามาที่เครื่องอัดอากาศกรอง
สื่อมวลชน อ๋อมันกองรถยนต์เลย
แล้วแล้วมันใช่มันกรองเงี้ยครับผม
อ๋อ
สมมติถ้ามันขึ้นตันอะไรเงี้ย พี่สามารถแกะออกมาแล้วก็เอา blower เป่า
อ๋อ
เอาเอาลมเป่า
ทำความสะอาดได้
ใช่เอาลมเป่าดูก่อนครับผม อันนี้เป็นการแก้ไขปัญหาเบื้องต้น
มันเป่า
แต่จริงๆแล้วต้อง
สมมติถ้าถ้ามันเสื่อมสภาพเดี๋ยวก็จะมีมันมีเปลี่ยนให้ครับผม เดี๋ยวทางบริษัทเดี๋ยวจะเช็ครุ่นให้
โอเคโอเค
มันจะเป็นรอบตาม service เลยครับ
รอบรอบกี่ชั่วโมง ห้าสิบ ห้าสิบชั่วโมง
ห้าสิบ
ห้าสิบชั่วโมงเปลี่ยนกรอง
ห้าสิบชั่วโมงนะครับของรอบ
ตรงนี้อะตรงนู้นเนี่ยพี่
ใช่มันมันจะเหมือนกันครับผม
อ่าหมดกันอ่ะ
เปลี่ยนสอง
อ่า
ฟิลเตอร์เหมือนกัน
ตัว
คุณจะกรอง
เปลี่ยนนู่นด้วยเปลี่ยนนี่ด้วย
แต่ตัวนี้น่าจะตัวนี้น่าจะตันก่อนครับผม เพราะว่ามันมันเป็นหัวแรก
แต่ถ้าจะเปลี่ยนเขาต้องเปลี่ยนสองตัว
ครับ
ครับ
แล้วถ้าสมมุติกองมันจะตันเนี่ยครับมัน
มันจะขึ้นเป็นเป็นแดงๆตันครับผมตันก็คือแดงเหมือนกันครับผม
จะมีตัวสีสีแดงนี่มันจะ จะลงมา
ใช่ครับผม
เซตนี่แหละครับ พอเราเป่าเสร็จหรือเคลียร์ให้กองโล่งเสร็จปุ๊บ
มันจะมันจะ มันจะแสดงให้เห็นว่ามันมันตันครับผม มันจะมีมันจะดันเหมือนนี่นะผม
เราเรากดเซตตรงนี้ สีแดงจะขึ้นไป
พอเราจะเคลียร์ค่ามันเราก็กดตรงนี้ปุ๊บมันก็จะเด้งกลับไปครับผม
เคลียร์ค่าคือเคลียร์กองแล้วเหรอ
เหมือนเหมือนเหมือนเคลียร์แบบว่าเคลียร์ให้ไอตัวแดงมันเด้งกลับขึ้นไปครับผม ก็คือมันจะแสดงว่าสมมติเป็น storage ขนาด แปดสิบ ลิตรจะมีสองถังก็จะเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ ลิตรครับผม ต่อไปจะเป็นตัวนี้ครับผมเป็น Auto Selector ครับผม มันจะเป็นตัวควบคุมการจ่ายอากาศ ว่าจะให้อากาศเข้าไปเก็บที่แบงค์หรือว่าจะเข้ามาที่ free fill ครับผม ซึ่งเป็นแท่นเติมของเราก็จะมีให้หกตัวครับผม ตัวนี้จะเป็นเกจ เป็นเกจวัดแรงดันครับผมของ
ก็
ของแรงดันในตัวแท่นเติมครับ
ได้ถังอากาศ
ตรงนี้กับตัวนี้จะเท่ากันครับผม
เอาเข้ามา
ส่วนตัวนี้จะเป็นเกจวัดของแรงดันในถังได้
ดูด้วยกันลงมาแล้วมาเลยดิ มันไม่บังหมดแล้วไอ้ยินมาลงมาดิจานออกมาดิจานออกมา
อันนี้ ลม
มันบังหมดเลย
ใช่ครับผม
แรง แรงดันตรงนี้เราตั้งเองหรือว่ามัน
ตอนนี้จะอยู่ อ๋อ มันเป็นแรงดันที่เข้ามาถังเข้ามาครับผม
ขึ้นขึ้นตาม
ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวเดนอากาศทิ้งครับผม
เดี๋ยวกลับนะครับ
ใช่ครับ ตัวนี้ครับ เป็นเดนอากาศ
ตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวธรรมดาใช่ไหม่
เดี๋ยวต้อง ที สองร้อยสามสิบเก้าบาร์ครับผม ครับหกถังจะอยู่เท่ากันหมดสองร้อยสามสิบเก้าบาร์ประมาณโดยประมาณนะครับ
เอาไปต่อเลยออนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเปิดเครื่องกันเลยครับ
ออนเบเกอร์
ครับผมเปิดตัวใหญ่ก่อนครับผมแล้วก็เปิดตามด้วยตัวเล็กครับ
ตัวนี้นะ ตัวใหญ่ก่อนตัวเล็ก อะไรต่อครับ
เราเปิดตัวเล็กก่อนก็ได้ใช่ไหมต้องใหญ่ก่อน
มันเป็น main ตัวใหญ่จะเป็น main ครับผมมันจะแตกไปนิดเดียว เวลาจะประมาณสักสองนาทีครับผม
สองนาที
ครับ ระหว่างนี้พี่ก็เปิดเครื่องรอได้เลยครับ
เปิดตรงไหนครับ อ๋อต้องต้อง
เปิดขึ้นมาปุ๊บเสร็จแล้วก็
ต้องเปิดข้างในเหรอ
หมุนครับผมเปิดเปิดเครื่องครับ
ตัวนี้ อ่านี่เปิดเปิดสวิตช์ตัวนี้นะ
ครับผม
แล้วไงต่อครับ
แล้วก็รอ หน้าจอครับผม
หน้าจอ
ระหว่างนี้พี่ก็เอาถังมาใส่ตรงถังเลยครับ
ใส่เลยเอากูไปเลย
ไปเลย
นู่น
นี่ไป
แล้ว
ไปเลยมาถือจออยู่เนี่ยอยู่
เลย
ไปไปไปไว้ไว้หลังก่อน
นี่ด้วยนี่ด้วย เดี๋ยวเพิ่งสองสองถังก่อนได้ ทีเดียวเลยก็ได้
กี่ถังก็ได้พี่มาเลยเอามาเลย
กี่ถังก็ได้มันทีเดียว
ได้ครับผม
ถังเลยก็ได้
ทีเดียวเลย
เดี๋ยวเอามา test
ไหนก็มาแล้ว
เอามาทำให้ดูแล้วก็เดี๋ยวให้พี่ลองเล่นเลย
ตรงนี้เรียนอากาศได้เลยนะครับผม
อันนี้มัน
เป็นอากาศด้วยเหรอ
ได้ได้เลยครับผม
ใช่ครับเราเสียบสายนี้เดินอากาศผ่านเครื่องนี้เลยก็ได้พี่
ทำให้ทำให้ดูหน่อย
เดี๋ยวทำให้ดู
ทำให้ดูหน่อย
อันนี้ไม่มีอากาศเลยใช่ไหม
มีมีอยู่
มีมีมีครับเดี๋ยวลอง
ของหลวงของหลวงก็มีใช้
final pressure หนึ่งก็คือมันจะเป็นแรงดันในแท่นเคลียร์ครับผมแล้วมันจะอยู่ที่สองร้อยสิบหกบาร์ ส่วน final pressure สองก็คือเป็นแรงดันที่เราบอกไว้ว่ามันจะ drain อากาศออกเพราะว่าถ้ามันแดงอยู่ ค่ามันจะไม่เป็นไปตามมาตรฐานตรงนี้มันจะคือสัญลักษณ์ที่บอกว่าอากาศมันถูก drain ออก ระบายทิ้งครับผม ตรงนี้ครับ มันจะ drain จนกว่าค่าอากาศ
เราสามารถทำได้ นอนก็ได้
ถังอัดเสร็จแล้วจะเกิดความร้อน ยังมีความร้อนอยู่เอามาแช่ไว้ก่อนนะครับลดอุณหภูมิความร้อนของถัง
พี่พี่เบรกเกอร์เอาอย่างเดียว
ไม่บอกว่ากดทิ้งไว้ เอาเราเบรกเกอร์อย่างเดียว
อ๋องั้นเปิดค้างไว้เลย
เอาไว้เลยก็ได้ครับ
อ๋อ อันนี้เผื่อเผื่อแบบเผื่อพวกยูโรมาติด เปิดตัวตัวนี้
แต่ตอนนี้อยู่ระหว่างการ warm
อันนี้พี่เอาไว้
เอาเปิดต่อเลยเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
ปกติถ้าเปิดมาใหม่ๆเลยนะครับ มันใช่ครับ
กำลัง standby อยู่พออากาศ
ขออนุญาตไปนะครับขออนุญาตไปนะครับ